สำหรับนักลงทุนนะคะที่มองหาในเรื่องของการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำเอาชนะเงินเฟ้อใช่ไหมคะจากข่าวช่วงเวลานี้นะคะเงินเฟ้อเขาบอกว่าพุ่งสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะสูงที่สุดแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะมาพูดเงินเฟ้ออะไรหน้าอพาร์ตเมนต์นี้นะคะชื่อ Cactus ค่ะทำเลนะคะอยู่ที่หน้าราชมงคลธัญบุรีคลองหกซึ่งอยู่ฝั่งนี้ค่ะถ้าเรามองไปสุดทางตรงนี้ค่ะก็ประมาณระยะทางอยู่ที่กิโลกว่าๆก็จะเป็นหน้ามหาวิทยาลัยแล้วด้านหลังค่ะของดิฉันนะคะก็จะเป็นในส่วนของตลาดทั้งหมดเลยอันนี้คือจะเรียกว่าตลาดพรทิสานะคะทุกหลังคาเรือนก็จะเป็นร้านค้าร้านสเต็กร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านข้าวทุกอย่างมีให้น้องๆนักศึกษาทั้งหมดเลยนะคะแบบถูกแบบแพงมีครบทุกอย่างเลยค่ะในส่วนของโซนนี้เด็กๆนักศึกษาน่ะน่ารักกันมากๆค่ะแล้วก็จะมาจากต่างจังหวัดไกลๆดังนั้นหมายความว่าช่วงปิดเทอมน้องๆก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะเนื่องจากว่ามาจากต่างจังหวัดที่ไกลมากๆน้องก็จะต้องอยู่ในเรื่องของการทำรายงานหรือว่าทำห้องแลบต่างๆค่ะซึ่งตึก Cactus เรามีทั้งหมดสองอาคารอาคารละแปดชั้นนะคะโฉนดแบ่งแยกกันชัดเจนค่ะฉะนั้นจะลงทุนสองอาคารก็ได้หรือหนึ่งอาคารก็ได้ค่ะหลังจากที่มีนักลงทุนมาซื้อนะคะเราก็จะกั้นกำแพงกลางปิดตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของภายในอีกทีนึงส่วนขนาดของที่ดินค่ะที่ดินของแต่ละตึกอะค่ะจะอยู่ที่ standard สามร้อยตารางวาและมีการซื้อที่ดินเพิ่มเป็นที่จอดรถด้านหลังหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาค่ะรวมสองแปลงนี้และที่จอดรถอะค่ะก็เป็นขนาดสามร้อย สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบรวมกันแล้วอะค่ะทั้งสิ้นก็จะเป็นขนาดพื้นที่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบตารางวาหรือเกือบเกือบสองไร่นะคะจะเห็นว่าที่จอดรถนะคะเพียงพอเลยนะคะอันนี้คือเป็นช่วงที่มหาลัยเปิดแล้วด้วยนะคะด้านหลังเราก็จะมีหลังคาที่จอดรถให้ค่ะส่วนด้านหน้าที่ไม่มีเพราะว่าหนึ่งก็คือเราต้องการโชว์หน้าตึกค่ะและสองเราก็อยากให้น้องๆนะคะไปจอดรถด้านหลังให้เป็นระเบียบค่ะถังน้ำเนี่ยจะมีด้านล่างให้ตึกละสองถังใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีด้านบนที่ดาดฟ้าอีกด้วยค่ะหม้อแปลงค่ะเราใช้ขนาด สี่ร้อย เค วี เอ นะคะจริงๆที่ดินตอนแรกของเรานะคะแปลงละสามร้อยตารางวาเนี่ยก็จะแบ่งครึ่งกันแล้วก็หมดกันที่ขอบของกำแพงตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้ที่จอดรถเราอะค่ะเพียงพอจริงๆเราก็เลยมีการซื้อที่ดินเพิ่มออกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาตอนนี้ก็ยาวสุดไปถึงด้านนู้นเลยค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะในส่วนของที่จอดรถเราก็จะจัดสรรแบ่งโฉนดออกมาให้เป็นสองอาคารนี้อีกทีหนึ่งราคาขายก็จะเป็นเพิ่มลดตามตารางวาของที่จอดรถออกมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าราคาขาย standard เราก็คือจะเป็นตึกสามร้อยตารางวานี้ค่ะแต่ว่าที่จอดรถก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาต่างหากนะคะส่วนด้านล่างค่ะทำไมจะต้องมีเป็นไม้ระแนงบางตาแบบนี้ไว้นะคะเนื่องจากว่าน้องที่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะก็ จะต้องการความปลอดภัยค่ะอาจจะมีเรื่องของมอเตอร์ไซค์จอดใกล้เคียงเราก็เลยทำตัวไม้ระแนงบังเอาไว้ค่ะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเริ่มต้นทางเข้านะคะด้วยสิ่งมงคลดีๆนี้ก็คือบ้านเลขที่ค่ะ แปดสิบเก้าทับเก้า นะคะถ้าชอบเกี่ยวในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยก็จะรู้ว่าเลขแปดเลขเก้านะคะก็จะนำมาซึ่งเกี่ยวกับความร่ำรวยเงินทองและความยาวนานนะคะจะเป็นจุดที่น้องๆนะคะรอในเรื่องของการทำเอกสารหรือจุดรับพัสดุอาหารต่างๆอันนี้ก็จะเป็นธีมของตึกเราค่ะก็คือ Cactus กระบองเพชรนะคะแล้วก็จะมีการ paint ตึกแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็น paint รูปกระบองเพชรทั้งหมดเลยนะคะไฟทุกอย่างสีก็จะรับกันค่ะแล้วก็มีที่นั่งรอนะคะเป็นจุดที่น้องๆจะนั่งอ่านหนังสือได้ค่ะซึ่งมีความแตกต่างกับที่อื่นมากๆนะคะอันนี้ก็จะให้น้องๆถอดรองเท้าค่ะในเรื่องของการเขียนหนังสือทำงานทุกจุดเราก็จะมีปลั๊กชาร์จไฟให้ด้วยนะคะเห็นไหมคะทุกจุดก็จะมีไฟชาร์จให้ด้วยค่ะซึ่งก็สามารถที่จะนั่งเขียนหนังสือนะคะแล้วก็นั่งทำงานคอมพิวเตอร์ไปค่ะที่สำคัญค่ะอันนี้ก็เป็น paint มือหมดเลยนะคะก็จะเป็นรูปกระบองเพชรเหล่าเซเลบริตี้มีมาถ่ายเหมือนกันเกี่ยวกับธีมกระบองเพชรต่างๆสำหรับตรงนี้นะคะเป็นทางขึ้นชั้นสองก็ยังเป็นล็อบบี้ที่น้องๆใช้ส่วนกลางได้อีกฟรีอยู่ดีนะคะก็คืออันนี้ค่ะก็จะมีประดับตกแต่งภาพแบบนี้ทั่วเลยนะคะสมมติว่าน้องๆจะไลฟ์ขายสินค้าต่างๆก็สามารถที่จะใช้สถานที่ถ่ายภาพได้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการดึงดูดให้น้องๆพักกับเราเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ไม่ต้องกังวลว่าทำยังไงให้ห้องเราเต็มเพราะว่าเราอ่ะหาแผนที่จะทำให้น้องๆอยู่กับเรานานๆได้อยู่แล้วค่ะส่วนของตรงนี้เองนะคะก็ที่นั่งทำด้านล่างมีปลั๊กให้ด้วยค่ะสำหรับชาร์จแบตแล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กหรือ iPad ต่างๆที่ไว้ทำงานนะคะก็จะนั่งเรียนกันอย่างนี้เลยมีไฟให้ห้องอ่านหนังสือค่ะก็จะนัดเวลาลงเวลามาใช้อ่านหนังสือกระดานดำก็สามารถที่จะใช้เขียนได้ทั้งหมดนะคะก็จองห้องใช้กันได้เลยค่ะอุปกรณ์ฟิตเนสเรามีครบทุกอย่างแล้วติดแอร์ตัวใหญ่ให้เลยค่ะเพราะฉะนั้นออกกำลังกายปกติเราจะร้อนอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้ประหยัดกับน้องคือไม่ได้งกกับน้องค่ะทุกอย่างเราก็ให้น้องเต็มที่นะคะแต่ทั้งหมดที่พาชมนักลงทุนไม่ต้องกังวลค่าไฟของส่วนกลางเราทำแยกไว้ให้ทุกเดือนเดือนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองมีบิลเก็บแยกไว้ให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าให้ล็อบบี้ขนาดนี้แล้วเนี่ยจะขาดทุนหรือเปล่าไม่ขาดทุนแน่นอนค่ะ ห้าพัน บาทแต่ว่าค่าส่วนกลางที่เราเก็บจากทุกห้องเดือนหนึ่งค่ะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทจ่ายค่าไฟส่วนกลางไปแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะความปลอดภัยค่ะเราก็จะมีในเรื่องของการจะสแกนหน้าก็ได้นะคะจะสแกนนิ้วก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะเพื่อที่จะเข้าไปยังห้องพักอาศัยชั้นสอง ทางเข้าอีกโซนหนึ่งที่เป็นแหล่งรายได้ของนักลงทุนค่ะก็คือจะเป็นจุดของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะแต่ขอทางนี้ก่อนถ้าเราจะเข้าตึกไปชั้นหนึ่งค่ะก็จะต้องมีเหมือนกันจุดสแกนนิ้วกับหน้าค่ะจะต่างกันเรามีทั้งจุดชั้นสองแล้วก็จุดชั้นหนึ่งนะคะในเรื่องของความปลอดภัยก็คือถังดับเพลิงค่ะมีติดให้ชั้นละสองถังนะคะก็คือมีครบค่ะส่วนของเก้าอี้นั่งคอยเวลาน้องๆมาซักผ้าใช้ห้องน้ำได้เลยนะคะ มีห้องน้ำให้ค่ะ สะอาดสะอ้านสวยงามนะคะ แล้วก็ในโซนที่จะเป็นแหล่งทำเงินของนักลงทุนของเราด้วยนะคะ ก็คือทางนี้ค่ะ จะมีตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญซึ่งเราออกแบบมาให้นับเหรียญง่ายค่ะ เราจะให้หยอดเฉพาะเหรียญสิบค่ะ เพราะถ้าเป็นเหรียญสิบกับเหรียญห้าปนกัน เราต้องใช้เครื่องคัดแยกเหรียญอีกค่ะ แต่แบบนี้ก็จะเป็นเหรียญสิบล้วนๆทั้งหมดเลย ก็คือจะอยู่ที่หยอด สามสิบ บาทนะคะ มีให้ทั้งหมด ห้า เครื่องเลยต่อตึกนะคะ เพราะฉะนั้นอีกตึกหนึ่งก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน จะมีห้องแยกเป็นสัดส่วน มีห้องน้ำมีที่รอให้ ก็จะเป็นแหล่งทำเงินค่ะ ส่วนของรายได้เฉพาะของที่เป็นเหรียญตอนนี้นะคะ รายได้เป็นหมื่นต่อเดือนเลยนะคะ แต่ถามว่าคืนทุนเท่าไหร่ไม่ต้อง เพราะว่าเราซื้อตึกนี้ไปเราได้ตรงนี้แถมไปอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของทางเข้าห้องพักกันบ้างแล้วค่ะ เพราะเป็นแหล่งทำเงินหลักของนักลงทุนหรืออพาร์ตเมนต์นั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยเรามีการตกแต่งค่ะ แปดชั้นก็จะมีรูปลายกระบองเพชรแบบนี้อยู่หน้าลิฟต์ค่ะ กระเบื้องที่ใช้อะค่ะ ก็เป็นสีที่เป็นดึงมาจากตัวแทนของสีกระบองเพชรที่เราใช้ในตึกทั้งหมดนะคะ เราใช้มิเตอร์ไฟฟ้าของยี่ห้อฟอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลค่ะ ความพิเศษก็คือว่าไม่ต้องมานั่งจดมือนะคะ เราต่อเข้ากับโปรแกรมค่ะ พอในช่วงที่เราทำบิลนะคะ เราจะทำบิลทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนค่ะ เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลทั้งหมดเข้ามาได้เลย ถ้าน้องไม่มั่นใจเราดึงข้อมูลย้อนหลังให้น้องดูได้ แต่ถ้าการจดมือเนี่ยมายืนจดอย่างเงี้ยอาจจะผิดพลาดได้สูงมากๆค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้นักลงทุนและน้องๆนะมั่นใจค่ะ ส่วนของลิฟต์เรานะคะ ด้านในก็สวยงามมีเพลงฟังแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นลิฟต์ทั้งหมดนะคะ ขึ้น แปด ชั้นค่ะ ไฟสว่างนะคะ แล้วก็มีความโอ่โถงค่ะ แล้วก็มีจอทุกอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็มีกระจกชัดรอบเป็นการทำให้น้องๆรู้สึกว่าไม่อึดอัดเวลาที่อยู่ในลิฟต์นี้นะคะ แต่ละชั้นค่ะก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะส่องเห็นหากันหมด ทางนี้ก็จะส่องทางเดินนี้ทั้งหมด ทางนี้ก็ส่องทางเดินนี้ทั้งหมดค่ะ ถามว่าทำไมดูมืดค่ะ ไฟที่นี่ใช้เราจะใช้ตามโซลาร์เซลล์ค่ะ พอในช่วงที่ถ้ามืดหรือว่าช่วงตัดเวลาค่ะ เรามี timer ด้วยค่ะมาร่วมกัน พอหลังหกโมงเย็นไฟถึงจะติดค่ะ ป้ายเลขห้องไม่เหมือนใครแน่ๆค่ะ คราวนี้ความเป็นกระบองเพชรเราเขียนมือเป็น art นะคะ แต่ละห้องต่างกันเลยค่ะ บันไดหนีไฟทุกอย่างที่ตรวจสอบว่าผ่านมาตรฐานเกณฑ์การออกแบบมีครบนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบันไดกลางค่ะ รถเข็นสำหรับให้น้องๆขนของแล้วก็วางเตรียมไว้เรียบร้อย กรณีถ้าไฟฟ้าเกิดไม่เพียงพอในช่วงไหน เรายังมีเครื่องปั่นไฟสำรองไว้ให้อีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นักลงทุนได้ไปหมดเลยค่ะ โดยผลตอบแทนอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินเฟ้อตอนนี้แล้วเนี่ยที่ผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็จะยังมีส่วนต่างเหลืออยู่อีก แต่ว่าอันนี้ค่ะเงินเฟ้อใกล้ๆกันกับผลตอบแทน ก็คือเงินเราก็ไม่ได้ลดลงค่ะ ดีกว่าในเรื่องของการเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่เราเนี่ยต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกว่านี้ แต่นี้คือเราทำให้ครบหมด มีนักศึกษาเต็มแล้ว วางรูปแบบถ้าชมมาแค่นี้แล้วจะเห็นเลยว่าเรามีความแตกต่างที่มากกว่าที่อื่น ความแตกต่างนะคะ ค่าห้องของเราราคาเดือนละ สี่พันสองร้อย บาท แต่นี่เลยค่ะ ประตูมือจับดิจิตอลใช้คีย์การ์ดในการเข้าห้องนะคะ มีให้ครบแบบนี้ทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อินเทอร์เน็ตค่ะ เรามีเราเตอร์แยกให้ทุกห้อง เพราะฉะนั้นการกระจายสัญญาณของอินเทอร์เน็ตก็จะทั่วถึงกันกว่าการที่ไม่มีเราเตอร์ให้ นักลงทุนมามาแต่ตัวได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ได้สิ่งที่มันมากขึ้นกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นค่ะสิ่งเหล่านี้จะทำให้น้องๆอยู่กับเรานาน เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าทีมงานที่ดูแลก็เป็นทีมที่เรามีให้เลยค่ะ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าเราเตอร์ที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะแยกกระจายกันอยู่ในห้องค่ะ ข้อมูลสำคัญค่ะ คราวนี้จะเป็นเรื่องของผลตอบแทนที่จะได้รับบ้างแล้วค่ะ ผลตอบแทนทั้งหมดมาตรวจสอบได้หมดนะคะ เรามีเอกสารค่ะ แล้วก็ statement ยืนยันนะคะ ในส่วนของชั้นหนึ่งกับชั้นสองจะมีห้องเนี่ยสรุปแล้วรวมอยู่ที่ชั้นละเก้าห้อง มีห้องพักเนี่ยแปดห้องที่เป็น สี่พันสองร้อย บาท แล้วก็หนึ่งห้อง ห้องที่อยู่หน้าลิฟต์จะเป็นห้องใหญ่แล้วคิดที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ด ชั้นแปด จะมีอยู่ชั้นละสิบสาม ห้องค่ะ โดยที่ทุกชั้นจะมีหนึ่งห้องที่เป็นห้องละ สี่พันห้าร้อย บาท เนื่องจากเป็นห้องที่ใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าอยู่หน้าลิฟต์ค่ะ ห้องเขาก็เลยจะยืดใหญ่ออกมาประมาณ เอ่อ หนึ่งตารางเมตรได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ รวม เก้าสิบหก ห้อง รายรับสุทธิเนื่องจากห้องเราเต็มหมดค่ะ จะอยู่ที่ สี่แสนห้าพันหกร้อย บาทนะคะ ซึ่งรายได้อื่นๆของตัวหอพักนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกเลยก็จะมีเรื่องของรายได้ตู้น้ำดื่มแล้วก็เครื่องซักผ้านะคะ เมื่อสักครู่ที่ไปชมกันมาแล้วค่ะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่าส่วนกลางค่ะ เราขอน้องๆอยู่ที่ห้องละ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบหก ห้องก็เดือนละ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทค่ะ แล้วก็เราก็กำลังติดต่อตู้ เซเว่นอีเลฟเว่น ให้มาลงค่ะ ซึ่งเราจะได้ค่าเช่าเดือนละ สองพัน บาทค่ะ แล้วก็จะมีรายได้ค่าเช่าทีวี ตู้เย็นเดือนละ สามร้อย บาทค่ะ ซึ่งโดยประมาณการแล้วมีน้องเช่าอยู่ประมาณ สามสิบ เครื่อง สี่สิบ เครื่องค่ะ ก็จะมีรายได้ค่าเช่าทีวีตู้เย็นอยู่อีกประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทั้งหมดนี้รวมรายได้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ หรือต่อปีก็คือ ห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท มาดูรายจ่ายบ้างค่ะ เพราะว่าที่สำคัญนะคะ เวลาเราไปดูผลตอบแทนของอพาร์ตเมนต์น่ะ บางทีจะเขียนแต่รายได้ค่ะ แล้วรายได้เต็มหรือไม่เต็มก็ว่ากันอีกที แต่ของเราน่ะเต็มนะคะ แล้วก็น้องอยู่กันสัญญาประมาณหนึ่งปี เพราะฉะนั้นแสดงว่ายังไงจากนี้ไปจนถึงอีกหนึ่งปียังไงก็ห้องเต็มแบบนี้ทุกวันค่ะ ส่วนของรายจ่ายค่ะ เรามีน้องเสมียนที่ดูแลตึกนะคะ น้องแอดมินนะคะ เงินเดือนน้องจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพัน บาทค่ะ แล้วก็เรามีรปภค่ะ แต่รปภเนี่ยดูแล สอง อาคารค่ะ ก็คือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม โอ ที ที่จะต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันนะคะ ก็จะเป็นหารสองแล้วตึกละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ เรามีแม่บ้านหนึ่งคนค่ะ ถามว่าแม่บ้านหนึ่งคนดูได้ยังไง เก้าสิบหก ห้อง ขอทำความเข้าใจแบบนี้ค่ะ อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่โรงแรม อพาร์ตเมนต์แม่บ้านจะทำความสะอาดส่วนกลางทางเดินห้องค่ะ แม่บ้านจะไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดห้องน้องๆค่ะ จะทำเวลาที่น้องๆมีการย้ายออก ซึ่งเราก็จะให้แม่บ้านเพิ่มพิเศษ เพราะเราจะเก็บน้องมาห้องนึงเนี่ยสามร้อยบาท เราให้แม่บ้านหนึ่งร้อย ก็จะเป็นรายได้ของนักลงทุนเข้าไปอีกนะคะ คราวนี้เงินเดือนแม่บ้านจะอยู่ เก้าพัน บาท เราจะมีงานช่างนอกค่ะ ก็คือจะมีช่างนะคะมาซ่อมแซมเปลี่ยนหลอดไฟหรือสารฉีดหรืออะไรนิดๆหน่อยๆที่ไม่อยู่ในประกันของตึกอะค่ะ ก็จะตีงบประมาณไว้เดือนละ สามพัน บาท ค่าเก็บขยะค่ะจ่ายให้ตรงกันกับทางเทศบาล หนึ่งพันสองร้อย บาท อุปกรณ์สำนักงานอะไหล่ที่เปลี่ยนตามห้องพัก สี่พัน บาทค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างราคาถูกมากค่ะ อยู่ที่ปีละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อปีด้วยนะคะ รายจ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ที่เดือนละ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาทค่ะ ซึ่งรายรับสุทธิต่อเดือนเลยเป็น สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อปี ห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คราวนี้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาตึกที่ยังไม่รวมที่จอดรถที่เพิ่มต่อขยายขึ้นมาค่ะ ราคาตึกอยู่แค่เพียง เจ็ดสิบเจ็ดล้านสี่แสนบาทค่ะ ซึ่งยอดเงินนี้เราก็สามารถกู้ธนาคารก็ได้ค่ะ อย่างตัวเองก็ใช้สินเชื่ออยู่นะคะ ตึกนี้ก็กู้ธนาคารค่ะ ก็จะกู้อยู่ที่ดอกประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ใน สาม ปีแรกค่ะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ผลตอบแทนของอพาร์ตเมนต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายธนาคารอยู่ที่ประมาณตีว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราก็ยังมีผลตอบแทนเหลืออยู่อีกตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ในแง่ของการที่เรากู้ธนาคาร แต่ในแง่ของการเอาชนะเงินเฟ้ออย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ตอนนี้คือเงินเฟ้อขึ้นไปที่ เจ็ดจุดสามหก แต่ผลตอบแทนอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ เจ็ด ยังติดลบแค่ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มากเมื่อเทียบกับถ้าเอาเงินไปฝากธนาคาร ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงเราติดลบทุกปี ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ซึ่งเป็นยอดเงินมหาศาลนะคะ ผลตอบแทนก็ดีขนาดนี้ อยากให้แวะมาชมกัน แต่ปกติแล้วอะค่ะ ถ้าจะนัดเข้ามาดูอะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเงื่อนไขที่ถามอยู่หลายข้อค่ะ อย่างเช่น ในเรื่องของตัวผลตอบแทนพอใจไหม ตัวงบประมาณมีเพียงพอไหม ภาพจริงทุกอย่างเราถ่ายจากสถานที่จริงหมดค่ะ ที่เหลือเวลามาชมก็จะเป็นแค่การตรวจเอกสารเท่านั้นเองค่ะ แต่อย่างอื่นอยากจะให้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูวิดีโอให้พอใจก่อนว่างบประมาณเราเพียงพอ ลงทุนแบบนี้แล้วมีความสุขนอนหลับสบายทุกคืนนะคะ ก็ค่อยนัดเจอกันอีกทีนึงจะได้ไม่เป็นการเสียเวลากันระหว่างเราทั้งสองทางนะคะ ถ้ายังไงติดตามการลงทุนไว้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ